As fleeting as a snowflake's breath, as timeless as a glacier's heart.
กราบสบายดีเพื่อนซ่าโมไวดีเจนทุกคน มื้อนี้เราอยู่กับฮีโร่ออโรราเนาะ ในเซิร์ฟ beta เนาะเจ้าแม่ออโรราอัปเดตใหม่แล้วเพื่อนๆ <laughs> เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเพื่อนๆเห็นข่าวว่ามันโหดเนาะอัปเดตใหม่เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่ง skill ก่อนเนาะก่อนน่าจะไป test เป็นเพื่อนเลยเบิ่งเนาะสำหรับฮีโร่ตัวนี้ skill หนึ่งเนาะ เป็นการโยนน้ำแข็งใส่ไฟตรงขามเนาะรัวๆเลยโอ้โห คักเติมเนาะ skill หนึ่งเนาะ cooldown จักวีเนาะเบิ่งเอาเนาะเพื่อนเนาะ cooldown สี่วิเนาะเพื่อนเนาะถือว่า cooldown ไวจัดๆเลยเนาะสำหรับ skill แล้วก็ มาเบิ่ง skill สองเนาะเพื่อน skill สองก็คือเป็นการสาดน้ำแข็งใส่ไฟตรงขาม จั่วเป็นการแช่แข็งแน่เนาะ แบบบ่ต้องเก็บ stack เนาะปกติมันจะมี stack อยู่เทิงหัวเนาะต้องได้สะสมสาม stack เนาะ จัง แช่แข็งหรือว่าจับไฟตรงข้ามไหลเนาะแต่ว่าตัวนี้นี่แช่ได้เลยเพื่อน โอ้เกินไป
Another one bites the dust.
skill สองจะประมาณนี้เนาะแล้วเราใส่ ulti เพื่อน
Nothing is more timeless than the frozen beauty of the North.
โอ้โหเป็นการโยนน้ำแข็งเลยเพื่อนอ่าเดี๋ยว combo เนาะ combo skill ulti อ่าการ combo เนาะเดี๋ยวเขาจะโยน skill สองและ ulti แล้วก็ skill หนึ่งเนาะ นี่เลยเพื่อนเฮ้ยขากเว้ย อ่าน่าจะถือใจซ้าย map Aurora ไอ้นนเพื่อนอ่าเดี๋ยวเขา มา test ความสามารถในโตมันเนาะ เดี๋ยวเพื่อนเวลาเขาจะตายเนาะ มันจะมีกอแสแข็งเห็นบ่ ปึ๊บอืมคากบ่เพื่อน เวลาเขาจะตายอะนะมันจะมีเวสิกในโตเนาะ เออมันจะเป็นครั้งเดียวอ่ะเออครั้งเดียวเนาะเพื่อนเนาะน่าจะมี cooldown อยู่เนาะเห็นบ่ cooldown ประมาณร้อยห้าสิบวิเนาะเพื่อนเนาะแช่แข็งอมตะให้ตัวเองเนาะ โอเคเนาะเพื่อนแล้วเขาไป test เป็นเพื่อนเลยเบิ่งเนาะสำหรับเกมนี่บ่อยากให้มันยาวเกินไปเนาะคลิปเนาะ โอเคขอล็อกฮีโร่ออโรราก็แล้วกันเพื่อนล็อกเลยเนาะ
Fleeting as a snowflake's
มาที่สุดแล้วก็ลินตำแหน่งเวทเนาะ
as timeless as a glacier's heart.
มาเดี๋ยวอัพเอ็มเบลก็ เนาะก่อนเราจะไปเข้าเกมเนาะนี่เลยเนาะเอ็มเบล ตอนที่หนึ่งเนาะเขาจะซื้อ รองเท้าแลนไวเนาะ แล้วก็อันที่สองมันจะซื้อเป็น ลดราคากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะจะได้เขาซื้อไอเทม ได้ถือเนาะ ไอเทมสุดท้ายให้จะออกนี่เลยเพื่อนเอ็มเบลสุดท้ายเนาะ นี่เลยตามนี้เลยเนาะเพื่อนลินเซตนี่ไปเลยโอเคเดี๋ยวไปเริ่มเกมกันเลยทุกคนไปกันเลย let's go เอามาต้นเกมขอยืนเล่นก้างก็แล้วกันเนาะจังหวะนี้อัพเป็น skill หนึ่งเนาะเพื่อนเนาะเคลียร์คลิปนี่บอกเลยว่าโคตรไฟเนาะ มาเลยนะเพื่อนคลิปแลนมาเนาะยูใส่บักพาเวไว้ก่อนเนาะสาดไปเลยโอ้โหเบิ่งคลิปเป็นเพื่อนเลือดคลิป เครื่องหลอดเนาะ เวลเนาะยูนสิบักฮาเวลเนาะเจ็บไปกันกับคลิปมึงนะเจ็บไปดิ อืมเขามีแสแข็งนั่นเพื่อน โอ้ตุ๊ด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 โอ้โหดัวเลยเพื่อน อ้าวเฟิร์สบาทมอดครับมึงนะ เวทเลยเนาะตายรับค่าปลอมเลยจังหวะนี้เดี๋ยวไปขาลูวี่ดีกว่าเพื่อน ออกมาแบบนี้ นี่ ปปัวโอ้โหสาดแข้งมันแห้งเพื่อน เนาะแซ่แข็งแบบบ่ต้องเก็บสแต็กเลยเพื่อนนี่แหละคอรี่ของมันในการอัปเดตครั้งนี้เนาะ เฮ้ยบาลาดจะมาเอาคลิปมาวามบ่ไรบ่ไรเออป้ากูเถอะ บาลาดมึงกลับไปฟาร์มเลนมึงกลับไปฟาร์มบาร์มึงพุ่น อ่าเดี๋ยวเปิดเอฟเฟกต์เนาะโหมดสูงมาทุกอย่างเลยเพื่อนเพื่อให้ภาพแจ้งขึ้นนะเพื่อนโอ้เบล โอ้หัวดีขนาดเพื่อนโอ้โหเกือบครึ่งหลอดเพื่อน เฮ้ยแต่ว่าบุกินมานาเนาะเพื่อนเนาะบุกินมานานะเพื่อน ถือว่าใส่มานาแบบคุ้มอยู่เนาะสแต็กกับโบต้องสะสมเนาะเพื่อนเนาะ ตุ๊ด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 โอ้โห เอ็ม สิบหกรัวเลยเนาะเกมนี้เพื่อน มาบัฟตัวนาก็บอกเบลฮะ ย้ำกันสัดๆนี่วะ เดี๋ยวขึ้นไปหาบักอันนี้เพื่อน โอ้แลนเนาะ บาลาดเขาไปสวบพ่อติดแจไว้เนาะจังหวะนี้โอ้โหรูแลนถึกแสนปุ๊บปุ๊บอืมตายเลยเพื่อน อุ้ยเอาจังไรเนาะจังหวะเนาะลึงกอมันเนาะจังหวะเนาะวิ่งเนาะเพื่อน เนาะบอกนั้นตีวงกวางไปเลยโอ้โหตายเลยเพื่อนเกินไปเนาะจังหวะเนี่ย เดี๋ยวลงมาเล่นกลางดีกว่าเพื่อน นะ เวลบอกว่าเล่นได้ดีนะเพื่อน <laughs> นะเล่นได้ดีนะฮะเออมันต้องอย่างนั้น เดี๋ยวเคลียร์เล่นกลางเนาะเดี๋ยวไปซอยหลอดบักบาราดกันแล้วกันเนาะเพื่อนเนาะเคลียร์เล่นนี่บอกเลยว่าโคตรไวเลยเพื่อนหาก็ไหลเวลซีนะเพื่อนแต่ว่ามันเคลียร์เล่นไวเนาะ ตุ๊ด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 โอ้โห เอ็ม สิบหกเขารั่วเลยเนาะจังหวะนี้ ไปเดี๋ยวไปซอยบาราดเนาะจังหวะนี้ บักไรมาขอแสนไว้ก่อนนะจังหวะเนาะโอ้โหตายบ่จักโอ้โหโนแลนนะเพื่อนโอ้โหแต่ว่าเขาจะตายนะเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีแซแข็งไว้ตัวเองอยู่เพื่อน <laughs> เห็นบ่ จะตายแต่บ่ตายเนาะคอรี่ของมันเป็นอย่างสี่เลยเพื่อนเนาะ บาลาดกูโอ้โหกูมาช่วยไปนำบักเวลวะ เอ้ยตายบักเวลนะเนี่ยเพื่อนนี้ก่อนเนาะจังหวะนี้ ทีมคลิปก่อนก็ไหลเนาะขอกลับบ้านไปก่อนเนาะเพื่อนเพื่อความปลอดภัยเนาะ ถ้าอยากขาหลายๆเนาะเพื่อนเนาะมีเทคดีๆมาบอกเนาะ เคลียร์เล่นแล้วก็แล่นตามปลาตามทีมไปเลยเนาะบักฮาเวลนี่มักลักไว้แถวนี้นะเพื่อนสนั่นต้องระวังมันไว้เนาะ ไปไปเลยเพื่อนเริ่มเคลียร์คลิปกดไว้นะเพื่อนเริ่มเริ่มเคลียร์คลิปไว้เนาะอ่าไอเทมแรกของเฮามาเนาะยันปลุกเสกมันเพื่อน เป็น สายเวทเนาะ มามาเร็วเร็วเร็ว มาแบบนี้เนาะแต่ไหวเนาะจังหวะโอ้โหบักฮานี่เฮ็ดจังไดเนาะโอ้โหเนาะเพื่อนโอ้โหมาขาบมาขาบตอนเขาเปิดอันตีเนาะเพื่อนเนาะ เวลไม้แล้วเพื่อน เวลไม้เนาะจังหวะนี้แซ่ไหวเนาะจังหวะนี้โอ้โหแซ่สองเพื่อนเจอปืน เอ็น สิบหก รั่วเนาะเพื่อนจังหวะนี้ เฮ้ยสั้นมากเลยเพื่อนมันไล่นะเพื่อนตายไปจังหวะเนี่ยโอ้โห หาวเนาะจังหวะนี้หาวเนาะหาวเนาะแซ่ไหวเนาะจังหวะ ตายจังหวะนี้โอ้โห ตัวห่านี่มารัดเอาคิวเพื่อน โอ้ขอบใจที่กดไรเฮาเนาะจังหวะเนี่ย
Mother Dance reminds me of mother.
โอเคเดี๋ยวขอกลับบ้านไหมเนาะ เดี๋ยวไปซอยที่บริกรเพื่อนโอ้โหมาแล้วเพื่อน มังกรนะจังหวะนี้เปิดรูดเลือดเนาะเอามันอีกวันหนึ่งตีมันทำ สวย อวิจงเขาเกาเลยเพื่อน อวิจงเขาเทปเนาะเกมนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวมาซอยนี้ดีกว่าเพื่อนปาราดเนาะเกมนี้เนาะ ไปแข็งไว้เนาะจังหวะนี้เอ้ย
Most can't
มาวาลาดกันมึงอยู่วาลาด เฮ้ยกูซอยมึงอยู่มาโลดมาโลดบ่ต้องย่าน อืมโอเคเพื่อนเวลบ่เห็นหนาเนาะจังหวะเนาะเวลหัวลีขนาดนั้นเพื่อนเนาะ เดี๋ยวไปเก็บมันเนาะพยายามแลนไปกวนมันเนาะเล่นเทิงเนาะเพื่อนแต่ว่าลุยตายเนาะเพื่อน <laughs> เฮ้ยจะจะไปเล่นอะไรเว้ย กูเป็นยังเพื่อน
I have found comfort
เนาะเงินเป็นคำมันเพื่อน เล่นเทิงเนาะเอาเงินก่อน
in the frozen touch of eternity.
เอาเงินก่อนเนาะจะไปขาคนเนาะจังหวะนี้ <laughs> ยูฮู ไปหาเวลดีกว่าเพื่อน ไปดีขนาดเนาะเวลเนาะ
No glacier is formed in one day.
กูดเกมของมึงอะ เฮ้ยมันมันถาคอมโบแล้วเนาะเวลเนาะ ตึงว่ะลูกพี่เวลเราเนี่ย โยนสกิลสองเนาะการเคลียร์คลิปแล้วก็โยนสกิลหนึ่งไปเพื่อน
Carries whispers from ages past.
อยู่กันไปเทิงนะเนาะเพื่อนเดี๋ยวไปหาหมูก่อน อืมบอทันตาย สวย ไปคลิปมาแล้วเพื่อนเงินสี่พันเนี่ยเนาะ เดี๋ยวลากเวลไว้เพื่อนโอ้โหโนแลนมากแบบนี้เพื่อนโอ้โหโมนายมันเห็นโตเลยเพื่อน
Still lingers in the chill.
อืมโนแลนนอนเพื่อนเกือบตายว่ะ เล่นลุมโนนเพื่อนโอ้โหหมดครับตีโคตรแห้งมันเพื่อน แต่ว่าเนาะเขาไปฟิกเกอร์ลักไปแล้วเปิดตีตุ๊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 หูด้วยสกิลหนึ่งโอตายเลยเพื่อน เกินไป
See the next spring.
เดี๋ยวไปหาที่มาดีกว่าเพื่อนมาเนาะโอโรล่ามาแล้วนี่นี่เจ้าแมวโอโรล่าเพื่อนเห็นแล้วจังหวะนี่โอ้ลิงกระโปกมันหนาอยู่เลยเพื่อน ตึงมาเห็นเขาขาอะไรแล้วก็โหลดนี้เนาะ โอ้ยบ่ได้แล้ว ยูล่าบ่ได้เนาะยังไงเนาะ เดี๋ยวขอคลิปเล่นกลางกันแล้วกันเพื่อนๆโอ้โหยูล่าไปตัดคลิปเนี่ยนะเฮ็ดยังอีเวนมึง อย่างเลาะไปต่อเนาะเพื่อนเนาะเทือเวลมาเนาะอาจจะเป็นโศกดีของเราเนาะ เวล มามันโอ้โหพอตายเพื่อนเกือบตายเพื่อน แต่ไม่ตายนะเพื่อนโอ้โหมอดขาไปเพื่อนมันไล่เลยเพื่อน เฮ้ยซอยกูนะ รักกูบัวมึงรักขากูบัวเออหนีไหลเว้ย โอ้โหไม่แล้วเพื่อนโนแลนเพื่อนโนแลนโนแลน ได้กระโปกไม่แล้ว จะไรมึงจังไรจังไรขอแสกแข็งไว้ก่อนนะเกมนี้เพื่อนหนีไหลหนีไหวมึง นี่นี่มึงมาขากูเก็บมัน เก็บมันสมุนกู
I find solace.
ไปหาเวลเนาะโอ้โหเอาวิจ้องเนาะตึงมันตึงเนาะเกมนี้รูเดือดเวลเกือบตายเนาะจังหวะนี้โอ้โหใครในวันนี้อะไรเว้ย ตอนนี้โบไรเดี๋ยวมึงตายแท้ๆเดี๋ยวเราเอา ชิปกลางมันเพื่อนหนาทีเขาฟาร์มของกันเนาะจังหวะนี้ ของหมดทันลายเนาะโอ้โหเฝ้าหาของ โอ้มอดครับมาเพื่อน เฮ้ยบักลิงกระโปเก้าแต่ว่าเว้ย เอามันมักลักกันหน่อยแล้วลักกันคืนเหมือนลักหาเวลคืนเนาะยังวะเนี่ย เนาะเวลนะจะมาเนาะเกมนี้ เนาะหาเวลเลยเพื่อน หมูมาแถโบวะ
Most can't bear the freezing cold.
มอดครับอยู่นี่เพื่อน นี่ก็ของเว้ย นี่โอ้โหบักฮามอดครับตึงเกินเว้ย นี่นี่ สั่นมั้งสั่นมั้ง โอ้โหสั่นเพื่อนนี่เนาะเป็นตาหยานนี่ดีเนาะจังหวะนี่ เห็ดมันเห็ดมันเห็ดมัน อยู่ได้มันโนด อืมโอ้โหสีดบ่ถือเพื่อนมันไล่แล้ว โอ้บ่ตายอีกแม่นยังว่าสั่นอู้บักฮาเวลเกินไปเว้ย ปอสั่นเนาะตึงเป็นตึงเป็นเพื่อนสั่นทางมันนะ อยู่ในลอส ไปนอนเพื่อนเนาะ อาวิจงดีกวนเพื่อนโอ้โหสั้นโลทุบแนวนี้จัดมันอาวิจง แตงไปมึงตึงเลย มึงบ่ กูปิดสีมึงเองโอ้โหมอดครับมาเพื่อนมันไล่แล้วเพื่อน แซ่ไว้แซ่ไว้จังหวะนี่ <laughs> ตาย โอ้โหมันมาแบบโอ้โหโตนอนเพื่อนเนาะเดี๋ยวขอกลับบ้านไปก่อนเพื่อน เวลมาแล้วเพื่อนจอนกวนตรีนนะเพื่อนมาอีกแล้วนะเพื่อน
In time.
เฮ้ยเปิดหลอดที่เพื่อน เปิดหลอดเปิดหลอดเดี๋ยวไปเก็บลูบีดีกว่าเพื่อนเล่นเทิงเนาะแนวนี้เนาะ น่าจะมาลอยปอมทางเฮาเนี่ยเพื่อน มาแซ่ไปได้ได้จังหวะเนี่ยนี่ตายโอ้โหเกินไปเพื่อน
Pity you won't.
ลูวีแจกไปเฮาได้เนาะจังหวะนี้ <laughs> เฮ้ยของเข้ามาแล้วเพื่อนของอะไรสามสี่อันเนี่ยเนาะบ่ต้องย่านเพื่อน นี่เอามาตาเฮามีเนาะเพื่อนเนาะ อุ้ยนี่บักลิงกระโปรงมึงตายซะมึงอุ้ยเกินมึง โนแลนเนาะอยู่นี่เนาะเพื่อนเนาะเพชรมันโอ้โหมดครับมาเพื่อนมาแบบนี้แซ่ไว้เรื่อยจังวะนี่ <laughs> จะมาลอยยังไงบูหูเนาะคิดว่าตัวเองโหดที่เนาะจังมาคนเดียวเนี่ยนะครับ เฮ้ยของอะไรนี่เนาะตรงไหนหาของนำเนาะเพื่อนเนาะบวกจังเดียวบัวไหลต้องหาเงินนำเนาะ แต่กับฮานาวีดีกว่าเพื่อนบาราดนาจะไปตัดเอาไฟตรงขามเนาะว้าไฟตรงขามเลยเกมนี้ เดี๋ยวขอลักเบลก็ไหลเนาะเพื่อนเนาะเบลเนี่ยนะจะลักไว้นี่นะเพื่อน เนาะจับมันเลยเพื่อนโนแลนมาหมดเลยจับเลยเนาะพยายามซุ่มไว้เนาะโอ้โหเบลเพื่อนฟ้าเนี่ยเพื่อน โอ้โหแต่บดตายนะเพื่อนยืนเลยเซยอยู่ <laughs> เดี๋ยวขอกลับบ้านเลยเพื่อน เฮ้ยโนแลนเขามาแบบนี้ว่าจะไหนเนาะฮิวล่าเขาไปตบโอ้โหตบปไรเพื่อนหมดครับก็เกิดเนาะสั้นก็เกิดนี่มีแต่โตตีไว้เนาะเพื่อนเนาะ โอ้มีแต่พวกเล็งลาเมดนะเพื่อน แตงไหวแล้วเว้ยเอาวอมึงเอาโอ้โหสั้นมากเลยเพื่อนมันไล่แล้วเพื่อนสโลว์ไหวเพื่อนสโลว์ไหวสโลว์ไหวสวยนั่นแหละ เจ็ดมันขึ้นมึงเบลมาจากไหน มึงนี่บ่เฮ็ดกูมึงนี่บ่มึง เอามันขึ้นนะมันขึ้นเพื่อนนะมันขึ้น เออถึงขันฟิกเกอร์ไปเลยเพื่อนสกิลเขาบ่ต้องพายยังร้ายนอนเพื่อนเนาะเขาไปเลยก็แซ่ไปเลยเพื่อน เป็นการลีเลยนะเพื่อนโอ้โหบักฮานี่ถึงแลเขาไปในป้อมไปแล้ว เฮ้ยมันแพ้เวทเพื่อนบ่ต้องวิญญาณมัน เรียบร้อยเพื่อนตายฮานาวีเนาะ เกินไปไฟตรงขามนะ เจองานงอกนะเพื่อนเนาะโอ้โหโนแลนมากแบบนี้โอ้โหแซ่บ่ไรเพื่อน แซ่อะไรน่าจะตายเนาะเพื่อนเนาะ มาเดี๋ยวถ่ายแซ่แข็งไฟตรงขามเพื่อน แซ่ไปเลยแซ่ไปเลยจังหวะนี้โอ้โหดูวี่บ่เห็นโตเพื่อน มายืนห่างๆไว้เพื่อน อืมโนแลนมาเตะโอ้โหปักกันนั่นมาเพื่อน เฮ้ยลิงลิงกระโปกมาเลยเพื่อนโอ้โหตีรูเลือดเพื่อน มึงหมอมึงหมอ โอ้ยตายแล้ว เพื่อนเมียมาตาหนาจะบนรอดเลยเนาะเกมนี่ ตายไว้ตรงขาหมูบารัดแหลกกับบุมีความไม้เนาะตายไปเบิดเลยทีมเฮา ทางเขากำลังลงมาเนาะเกมเนาะมาอย่างฮาโลวีนโอ้โหฮาโลวีนยิ่งโคตรแห้งมันเพื่อน โอ้โหมันไล่เลยเพื่อนอืมไปเลยไปเลย วิจงมันไล่เวลเนาะยังไงเนาะโลทุบเนาะยังไงสวบก็ให้เนาะยังไงนี่โอ้โหเวลบ่ตายเพื่อน วิจงแจกไปเวลไว้เนาะเกมเนี่ย หมดครับมาแล้วเพื่อนนะเบื่อชิบหายเนาะฮีโร่เวลเพื่อนโอ้โห หมูบ่ตายไปยังวะเพื่อน บ่ตายอะไรจังไหน <laughs> บ่ตายอะไรจังไหนมึง มักเวลเนาะแห้งเป็นแห้งเนาะเวลเนาะ เดี๋ยวรักกันไว้ก่อนเนาะโมโหว่ามันอยู่ไซเนาะเวลเนาะ โยนมันแข็งไปก่อนเลยเพื่อน ขอรักเวลไว้ก่อนก็แล้วกันนั่นเพื่อนเกมเนี่ย
Consider my frost
อืมเวลมาเลยเพื่อน มึงมานี่มึงไตดีบ่มึงไตดีบ่ คู่ขาดคู่แขนก็เพื่อน <laughs> บักฮาเวลเนาะ มาแบบแซ่ไว้นี่นี่นี่มึงมาเฮ็ดหยังบักหยังบักโนแรนเพื่อน <laughs> เจอเนาะสายแซ่เนาะบ่ต้องย่านนั่นเพื่อนเรามีสกิลสองนี่อยู่ไหลต่อเนื่องเลยเนาะ
Glacier is formed in one day.
อ่าไอเทมมาละโอ้โหมดคาบมาเลยเพื่อนเฮ้ยมันวาร์ปมาเอาวะ นี่เรียบร้อยนะเพื่อนเนาะ <laughs> เวลนี่พิมพ์มาต่อเนื่องเนาะเวลนี่เนาะ
Small and fleeting.
อืม ของมันเริ่มแห้งจะจัดแต่นั้นเพื่อนของอันนี้คือว่าครบแล้วเนาะไอเทมมันเนาะ เคลียร์คลิปไว้ทาหลอดขึ้นมาเนาะเพื่อนหลอดท่องหนาจบไหลเนาะไอเทมมันก็ครบเลยเว้ย เดี๋ยวถาส่วนกลับแบบต่อเนื่องเลยเพื่อน สำคัญเนาะมีแซ่แข็งในตู้นะเพื่อนมีอมตะเนาะ แซ่แข็งเวสิกในตู้ก็จะเกิดเนาะเพื่อนก็จะมาแล้วเนาะครูดาว เนาะโอ้โหมอดครับมาแบบนี้เพื่อน มาแบบนี้แซ่ไปก่อนแน่นอนเพื่อนเนาะโอ้โห ยิงถล่มไปก่อนเลยเพื่อนก้อนน้ำแข็งเนาะ อืมอืมโอ้โหเวลมาเพื่อนโอ้ยแซ่แข็งไปก่อนเพื่อน โอ้มอดครับมาเพื่อนมันไล่เลยเพื่อน มึงเนี่ยบอฮะมึงเนี่ยบอหมัวมึงมอดครับมึงนะที่เขามาเอาเขามาลอยโตเลยเพื่อน อ้าวแซ่ไว้เพื่อนโนแรนโอ้โหดิ่งกระโปกมากเลยเพื่อนโมนารอดเนาะเพื่อนเนาะ มาดิ่งโอ้โห แซ่ไว้เอาบอตายเพื่อนโนแรนพาเลยเพื่อน เบลจะอยู่ไซบุหูเนาะจังหวะนี้เอาเดี๋ยวเขากลับไปก่อนเนาะแต่ถือเบลขาเนี่ยก็สมควรเนาะมาอยู่อย่างสิเนี่ย นักเบลไว้ก่อนเนาะเพื่อนโอ้โหเบลเอาอีกแล้วเพื่อน อือเบลโอ้โหเกือบตายเบลเพื่อน โอ้โหบ่ตายเพื่อนโอ้เบลมันมาลักก่อนเลยเพื่อน <laughs> คิดว่ากูจะตายอย่างนั้นเหรอของแค่นี้เว้ยกูไม่ตายหรอก เดี๋ยววิจงไล่เลยเพื่อนเอาเบลก่อนนะวิจงไปหาลูวีเอ็ดอย่าง นี่ มาแล้วจังหวะนาทีมันเนี่ยจบโคตรยากเนาะตึงจิบพายเนาะไฟตรงขามันเพื่อน ตึงอย่างนี้ หมดครับมาเลยเพื่อน หมดครับมาแล้วแหลกมัน
I have
โอ้ยยังวะ
in the frozen.
นี่โอ้โหมดครับตาย <laughs> ตายเลยมดครับอ่ะ เดี๋ยวหอแซ่ไฟตรงขามก่อนเนาะ มีตัวไรจะลุมตก ลุมมาบ่หมองนี่นอนเพื่อนเนาะลูวี่บ่มีกันเวยนอนเพื่อน โอ้โหมันไล่แล้วเพื่อน เห็นมันวาลาดงับมันไว้ โนแลนโนแลนมาแบบนี้เจอไปเลยเพื่อนเจอคริสตัลเวทไปเลยแล้วเกมนี้ <laughs> เฮ้ยใครจะมา โอ้ลิงเนาะเพื่อนเนาะนี่เนาะสั้นเนาะบอกเลยอันตรายเนาะแต่ของมันเกิดปักกันนี่เนาะตีป้อมโคตรรั่วเลยเนาะ เนาะถ้าว่าไปบวกมันหนึ่งหนึ่งเนี่ยบอกเลยว่ามันบ่ลงแท้ๆเพื่อนตรงเลยอาศัยลุ่มเนาะแต่ของมันเกิดจังซี่นะ นี่มาแล้วลิงจอลิงกระปกมาจะนะโอ้โหแซ่น้ำแข็งบ่ได้เพื่อน คริสตัลน้ำแข็งกูไล่มัน อืมเห็ดมันวารัด โอ้หิวล่าเอาเถิงเลยเพื่อน เอาบ่เอาบ่เอาบ่สั้นเอาบ่ <laughs> เกินไปเว้ย เดี๋ยวสื่อก็เกิดดีบ่วันเพื่อนเพราะว่ายังเพราะว่า ถ้าบ่มีอันนี้นะ บ่มีก็เกิดเนาะเดี๋ยวตายถิ่มดาราอันเพื่อนสนั่นนะออกก็เกิดนำเนาะ มาใจแล้วตายหยาคูณสองเนาะ โอ้ยเวลเวลโอ้โหเวลชิบหายเลยเพื่อนเวล เห็ดมันวารัด สนะ สโลไวเพื่อนสโลไวเนาะจังไว้เนาะ โอ้โหตายชิบหายเลยเพื่อนกูตายคักแนวเลยนะ อืมเฮ้ยเก็บมันเก็บมันเออโอ้โนแลน มา โอ้โหเสียบไปเลยเพื่อน แต่ว่าก็ยืนมาไว้กันนะนั่นเพื่อนถอยก่อนบ่ เฮ้ยคลายออกก่อน โอ้ตึงๆไฟตรงขามเดี๋ยวสื่อเวทโซโล่ไว้เนาะ อืมบักเปลวเกินไป เอาเต้ดะเอาเต้ดะวาลาเอาเต้ดะเต้เต้ดะ ถ้ามันมาเนี่ยตายมูนะเพื่อนวิวมาเลยนะ มันจะขึ้นสภาพเนาะธรรมดาโอ้โหลิงกระจอมาแล้วเพื่อนลิงกระโปกป้าเลยจังหวะนี้แซ่ไปโอ้โหก็เกิดแตกกันเพื่อนอาราบียิงมัน โอ้ยสวยเพื่อนอาราบีมา อืมบอกมึงสิมาลอยกูบัวบอกโนแลนอ๋ออยู่ไสว่าโนแลนเนาะ เว้นนะเพื่อนเฮ้ยวาลาเด้เต้ โอ้โหวาลาดเป็นยังวะ เรียบร้อยเพื่อนป้อมไฟตรงความแตก <laughs> แม่งโคตรตลกเลยไปบวกกันอยู่หลอด ดีๆยังไงจังหวะแตกเลยไปคลิปตีปอบมันเพื่อน <laughs> โอเคเนาะเพื่อนเนาะสำหรับฮีโร่ออโรราเนาะอัปเดตครั้งนี้บอกเลยว่าบ่ธรรมดาเนาะตายโคตรยากเนาะตึงเป็นตึงเนาะสำหรับเกมเนี่ย ขาเอายากอีดีเนาะถ้าถือคนดินเป็นนี่ขอยเชื่อว่าโหดแน่นอนเพื่อน เพราะว่าตัวนี้นี่ มันเซแข็งไหลแบบบ่ต้องเก็บสแต็กกันนะเพื่อนสแต็กนี่บ่ต้องใส่เลยเนาะแซ่ย่ามไรก็ไหลเนาะปกติเราต้องสะสมสแต็กก่อนเนาะก่อนจะแซ่เข้าไหลอันนี้แซ่เลยเลยโอ้โหโคตร โคตรโกงเอาง่ายๆซะถือว่าโกงเนาะสำหรับการอัปเดตครั้งนี้เนาะถ้าบ่แว่นนี่บ่ได้เนาะเพื่อนเนาะบวกกันจุ่มๆนี่ เสียหายมาแน่นอนเนาะถ้าไฟตรงขามันเอา Aurora มาเนาะฉะนั้นแหละควรแบนเนาะถ้ามันเข้าเซิร์ฟหลักเนาะก็มาเบิ่งกันต่อในเซิร์ฟหลักมันจะเป็นยังไงเนาะส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะเพื่อนบ๊ายบาย